ออกมาแล้วค่ะ
หาดทรายสวย ทะเลใส ช่องไกลน้ำตกจำปู ศูนย์ผลิตภัณฑ์กล้วยหอมทอง ลองอาบน้ำแร่ และถ้ำเขาปู ดูแข่งเรือใบโบราณ แหล่งวิทยาการแม่โจ้ ขอเชิญทุกท่านพบกับผู้นำท้องที่สาวใต้เสียงใส ขวัญใจชาวละแม เสียงปรบมือเป็นกำลังใจแด่ผู้ใหญ่รจนาพรหมเมธเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
อ่ะชาวละแม
ละแมสวัสดีค่ะ ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นใจรันจวนก่อนเราอยู่ด้วยกันเราสุขใจฝันชื่นใจชวนห่างกันสุดจำครวนหนาวลมกลับหวนรักใครกัน คำพูดรำพันฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากรักมาจำนั้น ใจคุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลันคอยก็คืนวันเวียนเดือนวันให้มันคอยนอนยังละเมอ วอนลมจ้าพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนจะนอนจะอื่นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนไม่ลืมคู่ใจคนเก่าก่อนลมยังจางทวนพาใจปรวนปันหนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกที่ป้องกันลมเธอสุขใจสมแสนอาวรณ์ใจ นอนกอดหมอนเพียงเดียวได้จงเอ็นดูใจ ใจเฝ้า ลง คอย วอนลมจ้าพากูรักต้องพา จำทนฝืนจะนอนสะอื้นหนาวทวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนลืมชื่อใครคนเก่าก่อนลมยังครางครวนพาใจปวนปันหนาวหนาวหนาวเจ้าก็นั้นฉันเพียงนอนอกที่ป้องกันลมใจสุขใจสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวได้จงเอ็นดูใจ ใจเฝ้า
จบลงไปแล้วครับผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่รจนาพรหมเมธ
กับบทเพลงวอนลมฝากรักนะคะ เอาละค่ะ ร้องจบไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามิตรรักแฟนเพลงรออยู่หน้าเวทีแล้วค่ะพี่อาร์ม
อ้าวรับกำลังใจคะแนนขวัญใจมหาช
อ่า
น โอ้โหดอกไม้ล้นหลามเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวรับกำลังใจรับกำลังใจก่อน
ค่ะแน่นอนว่า ดอกไม้เหล่านี้นะคะมีผลต่อคะแนนเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
นะครับ เชิญเลยครับนักร้อง เอาผู้ใหญ่รจนาผู้ใหญ่รจนารับกำลังใจด้วยอ่าให้นักร้องก็ได้แดนเซอร์ก็ได้เดี๋ยวไปรวมนะครับไปรวมคะแนนกัน
ค่ะ คะแนนนะคะ พวงมาลัยดาวเรือง พวงละ หนึ่งพัน บาท เท่ากับ หนึ่งพัน คะแนนค่ะ
ครับดอกลิลลี่มีมาเหมือนกันนะครับห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ และดอกกุหลาบนะคะ ในราคาช่อละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
โอ้โห ละแมวันนี้เหนียวแน่นเข้มแข็งแล้วก็มากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียว
ขอบคุณค่ะ ขนกันมาทั้งอำเภอแล้วนะคะอำเภอละแมน่ารักมากๆค่ะ
ชื่นใจครับชื่นใจนี่เพียงท่านแรกเรามีเวลาให้สองนาทีนะครับ
ค่ะ
สองนาทีในการรับกำลังใจนะครับเมื่อได้ครบเวลาสองนาทีแล้วก็จะปิดโหวตครับ
ใช่แล้วให้แดนเซอร์ได้ให้นักร้องได้นะคะอย่าลืมว่า
เพราะเดี๋ยวต้องมารวบรวมนะครับมารวบรวมกันโอ้โห
ใช่แล้วดอกไม้ทุกดอกพวงมาลัยทุกพวงมีคะแนนนะคะ เป็นรางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ
เหมือนที่แม่หน่อยบอกไว้จริงๆเลยนะครับเปิดเวทีปุ๊บนี่ขอให้รวย
รวยไปเลยจุดนี้นะคะ
อ้าวได้คะแนนกันไปล้นหลามเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมีเวลานะครับยังมีเวลาครับหนึ่งนาท
ค่ะ
ี
พวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะ พวงละ หนึ่งพัน บาทเท่ากับ หนึ่งร้อย คะแนนค่ะดอกลิลลี่ช่อละห้าร้อย
ครับ อ๋อ
บาทเท่ากับ ห้าสิบ คะแนน และดอกกุหลาบช่อละ หนึ่งร้อย บาทก็เท่ากับ สิบ คะแนนนะคะ
นะครับเอาทยอยทยอยเข้ามานะครับตอนนี้นะครับเรามีเวลาให้อีกสามสิบวินาที
ดอกไม้กำลังใจยังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะสำหรับหมายเลขหนึ่งมีทั้งดอกกุหลาบดอกลิลลี่ แล้วก็พวงมาลัยดาวเรืองด้วยค่ะ
นะครับมีเวลาให้ยี่สิบวินาที
ยังมาเรื่อยๆนะคะกำลังใจโอ้โหดอกดาวเรืองค่ะพวงมาลัยหลายพวงค่ะ
พวงมาลัยดาวเรืองนี่พวงละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ
ใช่แล้วในราคา หนึ่งพัน บาทเท่ากับ หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้าอ้าวนักร้องยังมียังมียังมีไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องแคปไม่ต้องแคปไปรับคะแนนก่อนรับคะแนนก่อนนาฬิกายุดอยู่
เอายังมีค่ะอีกหนึ่งช่อค่ะ เอาผู้ใหญ่ไปรับคะแนนเอาละค่ะยังมีเพิ่มเติมไหมคะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาครับ
อ่า
<laughs> ไม่ถ้าเกิดว่ามันค้างอยู่นี้เราก็ต้องให้นาฬิกาเดินต่อนะครับเอาขอเสียงปรบมือชื่นชมอำเภอละแม
ค่ะ